เหงาเหงาและเดียวดาย แต่พอเล่น Free Fire หายแล้ว
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง B PlayToys นะครับ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมที่ก่อนหน้านี้มันติดบั๊กนะครับ กิจกรรมศิษย์กับอาจารย์นั่นเองนะครับ ก็มาในหน้าประกาศได้เลยนะครับ กิจกรรมมันเข้ามาหลายวันแล้วนะครับ แต่ว่ามันติดบั๊กนะครับ เพิ่งจะใช้ได้นั่นเองนะครับ จี เอ็ม แก้บั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้มันมีแต่อาจารย์อาจารย์อย่างเดียวนะครับ ไม่มีลูกศิษย์นะครับ เรากดเข้ามาแล้วก็กดยอมรับกิจกรรมเลยนะครับ กิจกรรมนี้ถือเป็นกิจกรรมรูปแบบใหม่เลยนะครับ ก่อนหน้านี้มันมีกิจกรรมเพชรม่วงเข้ามาแล้วนะครับ แต่ว่ากิจกรรมไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้มันเหมือนว่าต้องเอา ไอ ดี อื่นมาเล่นคู่กันด้วยครับ ระยะเวลาการร่วมกิจกรรมเนี่ยก็ถึงสี่สัปดาห์เลยนะครับเพื่อนๆ เฮ้ยก็นานอยู่นะครับ เนี่ยสัปดาห์ที่หนึ่ง ถึงสัปดาห์ที่สี่นะครับ โอ้โห ประมาณเดือนหนึ่งเลยนะครับ โอ้โห นานอยู่นะ ก็พอๆกับกิจกรรมเพชรม่วงครั้งที่แล้วนะครับ เพชรม่วงครั้งที่แล้วก็ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ของในกิจกรรมเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่ บางอันมันก็เป็นกิจกรรมซ้ำกับของเดิมไง ที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นตัวเคียวแล้วก็ชุดไทยนะครับ ชุดท่านขุนน่ะ ชุดผู้หญิงอันนี้ก็นานแล้วนะครับ มาหลายรอบแล้วนะครับ ชุดท่านขุนรู้สึกว่าเซิร์ฟไทยนี่จะเข้ามาครั้งแรกมั้งครับ ไอ้บัตรอะไรพวกนี้ก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ อย่างอื่นก็ที่น่าสนใจน่าจะเป็นชุดเทควันโดกับเอ่อกางเกงตัวนี้นะครับ กางเกงกุ๊กอันเนี้ย พี่ต้นกล้าชอบใส่นะครับ รูปแบบกิจกรรมมันก็สายฟรีไหม มันก็ฟรีครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ฟรีหมดนะครับ มันต้องใช้บางอันมันก็ต้องใช้เพชรเหมือนกันครับ เพราะว่าถ้าเราจะเก็บเพชรม่วงไปแลกของทุกอย่างคือมันไม่พอนะครับ มันเลือก เลือกแลกได้เฉพาะบางอย่างแค่นั้นเองนะครับ อย่างปืนอันเนี้ยที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นปืน ตัวนี้เลยนะครับ ปืนบาเลตนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ไอวอลก็อันเก่านะครับ แล้วก็ตัวละครก็มาแลกได้นะครับ แต่ตัวละคร ตอนนี้มันใช้ระบบลิงก์ได้แล้วไง คือเพชรม่วงผมว่าก็เก็บไว้แลกอย่างอื่นดีกว่านะครับ ตัวละครมันลิงก์ได้แล้วไง แล้วก็โอ้ยมีซองม่วงด้วยนะ มีกล่องสุ่มซองม่วงด้วยอ่ะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายกิจกรรมนี้ให้พอเข้าใจนะ น่าจะเข้าใจแหละ ก็เรามีรับศิษย์กับอาจารย์แค่นั้นเองนะครับ ก็ถ้ามี ไอ ดี หลักที่เราเล่นอยู่ประจำเนี่ย มันก็จะเป็นตัวอาจารย์นะครับ แนะนำว่าเราไปเอา ไอ ดี ไก่หรือ ไอ ดี เพื่อนคนอื่นที่ไม่ได้เล่นแล้วนะครับ มารับเป็นลูกศิษย์นะครับ หรือว่าเราจะประกาศตามเว็บเพจ หรือว่าในกลุ่มแชทโลกก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำว่า ไอ ดี ไก่ง่ายสุดนะครับ เดี๋ยวผมเอา ไอ ดี ไก่ของผมที่ไม่ได้เล่นเลยนะครับ สร้างมาเอามาทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ได้ใช้นะครับ ก็เข้ามานะครับสำหรับ ไอ ดี อีก ไอ ดี หนึ่งนะครับ ถ้าใครมีเครื่องเดียวแล้วมีหลาย ไอ ดี นี่ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องมีเล่นพร้อมกันด้วยไงเพื่อนๆ ก็แนะนำว่าถ้ามีสองเครื่องจะสะดวกกว่านะครับ พอเข้ามาอีก ไอ ดี หนึ่งมันก็จะเป็น ไอ ดี ลูกศิษย์นะครับ เราก๊อปลิงก์จาก ไอ ดี หลักนะครับ มาใส่ก็ได้นะครับ หรือว่าใส่เป็น ยู ไอ ดี ก็ได้นะครับ ผมเลือกเป็นใส่เป็น ยู ไอ ดี ง่ายกว่านะครับ เนี่ยใส่เสร็จมันจะขึ้นชื่อมานะครับ เราก็กดรับหรือไม่รับก็แค่นั้นเองนะครับ พอเราหลังจากเรากดแล้วนะครับ มันจะ confirm อีกทีหนึ่งนะครับ เราก็ตอบตกลงไปเลยนะครับ เพื่อนๆ นี่ครับ มันก็บอกว่ารอยืนยันอยู่นะครับ เราก็ไปเข้าอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเข้าอีกเครื่องหนึ่งเครื่องหลักนะครับ นี่พอกดเข้าไปมันก็จะมียืนยันมาให้เราเลยนะครับ ว่าเราต้องการจะรับหรือปฏิเสธนะครับ ไอ ดี พระรามนะครับ นี่เดี๋ยวผมซูมเข้าไปให้ดูนะครับ นี่กดรับเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะขึ้นกิจกรรมมาให้เราเลยนะครับ มีกิจกรรมรายวันแล้วก็กิจกรรมรายสัปดาห์นะครับ สร้างความเสียหายเดินทางอะไรพวกนี้สร้าง damage เก็บระยะทางก็คล้ายๆเดิมนะครับ มีด้วยกันสี่สัปดาห์ โอ้โห บั๊กไปหลายวันนะครับ กลับมาแล้วก็เป็นสัปดาห์ที่สองเลยนะครับ โอ้โห มันจะหมดแล้วนะเนี่ย จี เอ็ม เออเหอะแต่ว่าผมว่ามันไม่ค่อยดีตรงที่ว่าเราต้องไปไล่ add เพื่อนไง ความจริงน่าจะมาเล่นได้เลยนะครับ จี เอ็ม อยากจะให้คนกลับเข้ามาเล่นเยอะๆหรือเปล่าครับ เพราะว่า Free Fire ช่วงนี้คนเลิกเล่นไปเยอะเลยนะครับเพื่อนๆ เพราะเกมมันออกมานานแล้วนะครับ มันก็เป็นวัฏจักรของเกมนะครับ นี่เดี๋ยวผมไปเข้าอีก ไอ ดี นึงนะครับ เป็น ไอ ดี ไก่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ลองให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ว่ามันรับลูกศิษย์ได้กี่คนนะครับ ผมลองอีกสักสอง ไอ ดี แล้วกันนะครับ เมื่อกี้ผ่านไปแล้วหนึ่ง ไอ ดี นะ เดี๋ยวอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับ ไอ ดี นี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ใส่เป็นลิงก์หรือว่าใส่เป็น ยู ไอ ดี ที่เราต้องการจะสมัครเป็นอาจารย์ก็ได้นะครับ ก็เลือกเลยนะครับ ผมก็ ไอ ดี BPLAYTOYS เหมือนเดิมนะครับ หนึ่งสี่สองสองสอง อะไรวะ สามสองสี่ ขึ้นชื่อมาแล้วนะครับ เราก็กดรับเลยนะครับ มันก็จะมา confirm อีกทีหนึ่งนะครับ ตกลงเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากเราตกลงแล้วนะครับ แล้วก็ผมมาเข้าอีกเครื่องนะครับ เป็น ไอ ดี หลักของผมนะครับ BPLAYTOYS มันก็จะขึ้นมาให้ยืนยันนะครับ วันโด วันโดย confirm เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ลูกศิษย์ผมก็รับพระรามกับวันโดยมานะครับ ก็มีลูกศิษย์เป็นสองคนแล้วนะครับ น่าจะรับได้หลายคนอยู่นะครับ ถ้าใครมีหลาย ไอ ดี หลายเครื่องเนี่ย ก็สะดวกเลยนะครับ ไปเก็บเพชรได้หลาย ไอ ดี อยู่นะ เดี๋ยวผมพาไปดู ไอ ดี ไวโดนะครับ นี่ หลังจากผมยืนยันเป็นอาจารย์แล้วนะครับ มันก็ ขึ้นมานะครับเฮ้ย เราสามารถเลือกเป็นลูกศิษย์ได้ด้วยนะครับเพื่อนๆ แต่ ไอ ดี อาจารย์ไม่สามารถไล่ลูกศิษย์ได้นะครับ ลูกศิษย์ต้องออกเองนะครับเพื่อนๆ โอ้ย อย่างนี้เราก็ออกไปเข้า ไอ ดี อื่นได้ด้วยนะฮะ เฮ้ย สำหรับกิจกรรมศิษย์อาจารย์ก็จะประมาณนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจกันนะครับ ก็ระยะเวลามีแค่ สี่ สัปดาห์แค่นั้นนะครับ อย่าลืมรีบไปเล่น กันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ GM แก้บั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ
Time to slice and dice.
พยายามหา ไอ ดี ให้ได้เลยกันนะครับ ถ้าใครมี ไอ ดี ไก่เนี่ยรีบมาแอดเลยนะครับ แล้ว ก็
Time to slice and dice.
มีสองเครื่องจะง่ายกว่านะ เครื่องเดียวรู้สึกว่าจะทำไม่ได้นะครับ หลังจากที่เรารับสิทธิ์อาจารย์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองเล่นดีกว่านะครับ
Time to slice and dice.
ว่ามันจะขึ้นไหม เอา ไอ ดี เดียวไปเล่นเนี่ยมันจะขึ้นไหม หรือว่าต้องเป็นสิทธิ์อาจารย์ไป เล่นด้วยกันนะครับ
Time to slice and dice.
เราไปเล่นกิจกรรมกันนะครับ กิจกรรม Free Fire ยังมีอะไรอีกมาอัปเดต เดี๋ยวผมจะทยอยอัปเดตให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ